ช่วยกัน
โอเคเลย ไปไปช่วยกันนะ
โอ้นี่ไงอ่ะหนูหนูออกมาเร็วออกมาเร็วไปอยู่ตรงนี้เลยจ้า อุ้ย อุ้ย เราเราตัวเราตัวดี
นี่ไงหอยแมงภู่อยู่นี่ไงสองตัว
อืม นั่นนี่ไงเห็นแล้ว
อืม
หอยแมงภู่ของเรา
อืม
โอเค แล้วหอยแมงภู่อีกตัวหนึ่งล่ะ
อืมอยู่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้มีสามตัว
นี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่อันนี้หนูหาไปแล้วที่เขาช่วยชีวิต หนูไปช่วยชีวิตเขาไง
โอ้
แล้วอีกตัวนึงล่ะ
อยู่ไหนนะ
ตัวนี้หรือเปล่า
เออใช่จริงๆด้วยแอบดีมากเลยเนี่ยหาไม่เจอเลย
อุ้ยมีปลากำลังหลงฝูงด้วยมีปลากำลังโดน อะไร อะไรอะไรเนี่ย
หืมปลาอะไรเหรอคะ
อุ้ยอุ้ยมีปลากำลังโดนกัดถ้างั้นพาเขาไปตรงไหนดีอ่ะ
อืมไปตรงไหนดีล่ะ อุ๊ยเขากำลังจะโดน โดนนกกินใช่ไหมคะอ๋อ
นี่ อ้าวพาเขามาตรงนี้แล้วโอ้ยมีตัวกำลังโดนย่ำทะยันเขาน่าจะเสียพันจากฝูงไปแล้วนะ
อืม อืม
แต่ว่าปลาพวกนี้มันไม่คุ้นเลยเนาะใช่ไหม
อืมใช่ค่ะเฮ้ยนี่มันปูอะไรเหรอคะ
เราไม่รู้อ่ะ
ปูอะไรนะที่มันชอบอาศัย
เพราะงั้นเราลองเข้าไปในโฆษณากันดีกว่า
อ่าเข้าไปเลย
โฆษณาท้องทะเลจงมา อุ้ยมันมีสองตัว อุ้ยแต่ว่ามันก็เขาบอกว่าหาง่ายนะเนี่ยในโฆษณาเขาบอกอ่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นหนูลองว่ายออกมาก่อน
มันคือปูอะไรนะที่มันชอบอาศัยอยู่ในเปลือกหอยอ่ะ
เฮ้ยถ้างั้นเราไปอ่านในโฆษณากันใหม่ดีกว่า
โอเคเขาบอกว่าอะไรคะปูอะไรคะ
ปูเสฉวนหรือเปล่า
อู้ใช่จริงๆด้วย
โอเคถ้างั้นมีสองตัวนะเราเราโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยตัวนี้ก็เจอแล้วเหมือนกัน
แต่แต่ว่าเราจะมีอะไรจะบอกด้วยนะเราลองเข้าไปดูในโฆษณากันดีไหมเราจะไปดูปลาดาวกันเนี่ยปลาดาวสีเหลืองอ่ะโอ้ถ้างั้นเราว่ายไปกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวว่ายเข้าไปในโฆษณากันก่อนดีกว่า โอ้ ปลาตัวนี้มีสามตัวโอ้ยง่ายเลยสิ เออนี่ไงปลาตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามโอ้ง่ายจังเลยปลาพวกนี้ เขาจะไปดูโฆษณาในไหนดีนะอุ้ยดูในนี้ดีกว่าอุ้ยหก
อืม นกกาน้ำมีหกตัว
นกกาน้ำอะไรมาอยู่ในนี้ได้
อ่าฮะอ่ะไหนนับสิหกตัว
โอเคเราเจอในน้ำหนึ่งตัวแล้วนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นไปหนึ่งสองสาม สี่ เออห้าห้า
ห้า
ห้า
อีกตัวนึงล่ะ
หก อ่ะหก
หก นี่ไง
ไม่ใช่อันนี้หนูนับไปแล้ว
ห้าร้อยอีกตัวที่หกอยู่ไหนเนี่ยหากันเร็ว
นี่เปล่า
ไหนนับใหม่สิ นับใหม่
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก
โอเค ครบแล้ว หมึกหมึกสายล่ะ
โอเค
หมึกสายมีกี่ตัว
ไอ้หมึกสายอ่ะมันน่ากลัวนะนี่ไงที่เขาโดน ที่หอยแมลงภู่เขาโดนจับไปไงเขาอยู่ในเคป เคปท้องทะเลอุ้ยนี่ไงถ้างั้นเราลองขึ้นไปดูสงสัยตรงนี้น่าจะหมดแล้วในท้องทะเล อุ้ยนี่ไงกำลังโดนหอยแมลงภู่จับที่เราไปช่วยเขามาไง
อืม
ตัวที่จะโดนจับมีเยอะเหมือนกันนะมีทั้งปลา มีทั้งหอยแมลงภู่
อืม หนึ่งตัวแล้วนะ อ่า ตัวที่สองอยู่ไหนคะ
แต่ว่าเราจะไปตามหาอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ เมื่อกี้เราจะตามหาอะไร หมึกสายไง หมึกสายมีสี่ตัวค่ะ
หนึ่ง สอง สาม อืมแล้วสี่อ่ะ
อืมอีกตัวอยู่ไหน
สี่อ่ะสี่อ่ะ
ใช่ตรงนี้หรือเปล่า
คุณแม่แม่คุณแม่ลองแม่ลองแบบใช้ใช้กล้องอ่ะซูมเข้าไปเยอะๆอ่ะ
อ่า ใช่ไหมคะ
ซูมเข้าไปเยอะๆทุกที่เลยอ่ะ
นี่ไงใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า ครบแล้ว
เห็นไหมทำอย่างนี้มันเป็นวิธีการที่ทำดีมากเลย
ค่ะ
ทีนี้เรามาตามหาแมวน้ำกัน
แม่น้ำมีกี่ตัวคะ
ว่าเรา อ๋อเดี๋ยวหนูว่ายเข้าไปในโฆษณาก่อนนะโอ้นี่ไง มีสามตัว
อืม ไปหากันเลย
เฮ้ยแต่ว่าก่อนแรกเราจะทำไงอ่ะ แม่คุณแม่ลองเอากล้องซูมเข้าไปเหมือนเดิม
อืม นี่ใช่แมวน้ำหรือเปล่า
ไม่ต้องซูมค่ะไม่ต้องซูมเพราะว่านี้เราเห็นอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ หนึ่ง ไหนตัวที่หนึ่งอยู่ไหนคะ
หนึ่ง สอง
สอง
เออไม่ใช่ไม่ใช่สาม
สาม อ่า ครบแล้วง่ายมากเลย
ใช่อันนี้ไม่ต้องซูม
เออ ต่อไปเรามาดู YouTube ดีกว่า
โอเคไม่ใช่โฆษณา
ดูแมแมงกะพรุนพระจันทร์ อ่าดู
ไม่เอาอ่ะเราจะตามหาตัวนี้มีสามตัว
ตัวนี้ชื่อปลาแมงป่อง โอเค
ปลาแมงป่องถ้างั้นคุณแม่ลองซูมเข้าไปดูเลยนะคะ
อืม อันนี้ใช่หรือเปล่า
ซูมซูมเข้าไปดูแบบเลื่อนไปเยอะๆอ่ะ
อ๋อ โอเค
นี่ไงนี่ไง
โอเค เจอแล้วนี่ไงตัวที่สอง อ่า
แค่ตัวที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ แล้วตัวที่สองอ่ะ
อ่า อ่า นี่ไงตัวที่สอง อ่า ตัวที่สามอยู่ไหนนะ
นี่ไงนี่ไงแอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
นี่หรือเปล่า
ขอขอดูหน่อยเอาเอากล้องมาบังหน่อย
นี่ไง นี่ไงใช่ป่ะ นี่ไงอยู่ข้างบนนี้
ไหน
อยู่บนปูเสฉวนน่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ถ้างั้นเราลองมาแบบอันนี้กันดีไหมเราลอง
อืม
เราจะมาลองหาแบบ แมงกะพรุนพระจันทร์กันดีไหม
แมงกะพรุนพระจันทร์มีกี่ตัวคะ
มีหกเลยนะ
โอเค มา
อุ้ยตัวที่หนึ่งมันหายอ่ะแต่ว่าจะดูแถวแถวตรงนี้อ่ะ
อื
เราอยู่ตรงไหนลองเอากล้องซูม
ม
แม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ นี่เหรอ อ๋อเจอแล้วตัวที่หนึ่ง
อ๋อนะ แล้วเราเก็บมาได้แล้วตัวที่หนึ่ง
อืม ตัวที่สอง
เออนี่ไงตัวที่สองเอ้ยตัวที่สามอุ้ย
ตัวที่สาม ตัวที่สี
อุ้ย่เก็บมาได้แล้ว
ตัวที่ห้า แล้วตัวที่หกอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเราลองใช้กล้องของเราอ่ะไปซูมดูไหม
เอ้ยนี่ไง เจอแล้ว นี่นี่อยู่ดูที่กล้องดูดูที่กล้องสิ อ่า ใช่ไหม หกตัวครบหมดแล้ว เราไป
งั้นเราลองมาตามหาปลาอีกดีไหมอ่ะ
เราไปดูหน้าถัดไปไหมคะ
ก็ดีนะคะ
อ่า งั้นเปิดเลยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ย อันนี้คือซากเรือโบราณ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
เราจะขึ้นมาทำไม
อืม
เราจะขึ้นมา
พนาชอบปลาอะไรที่สุดคะ
เออหนูชอบแบบปลาตัวสวยๆอ่ะ
อืม
ปลาตัวนี้อ่ะมันสวยอ่ะ
ปลาอะไรอะ ตัวนั้นอะ มันชื่อว่าปลาอะไร
ถ้างั้นเราเข้าไปดูในโฆษณากันดีไหมอุ้ยมี มีหนึ่งตัวเหรอ
หืม
ก็ยังไม่ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่หนึ่งตัว
ปลาไหลมอลเล่
ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะมันมีหนึ่งตัวไม่ใช่เหรอ
อ๋ออันนี้คือปลาหูช้างมีเจ็ดตัวลูกเลขเจ็ด ปลาหูช้างมีเจ็ดตัว เอาไปดูกันสิ โอ้ หนึ่งตัว
โอ้ยนี่ไง
สอง สาม
เฮ้ยอย่าไปสวัสดีนักดำน้ำกันด้วยดีไหม
อ่าไปเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเรามีอะไรจะบอกด้วยนะ
บอกมาสิ
เราลองมาหาปลาแบบ ตัวยากๆกันดีไหม
อืม
ว่าตัวนี้อ่ะแต่ว่าตัวนี้ของจริงมันตัวเล็กนะ
มันคือปลาสิงโตเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะปลาตัวนี้ค่ะ
ปลาตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ย ปลากระพงเหลืองแถบฟ้า
โอ้มันหีบสองตัวเลยนะ
สิบสองตัวเลยเหรอ มานับกันดีกว่ามา
โอเคโอเค มันตัวเล็กมากเลยนะ
อ่า
แล้วต่อไปคุณแม่ก็ใช้กล้องซูมไปเลยค่ะ
อ่า โอ้ ตรงนี้ไง มันอยู่เป็นฝูงเนี่ย มีตั้งสี่ตัวแน่
โอเค
อืม
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ลองซูมไปทั่วๆสิคะ
ค่ะ โอ้ ตรงนี้ก็มีอีกสองตัว
แม่ สองตัวตรงนี้
ตรงนี้ก็มีอีกสองตัว
อีกหนึ่งแล้วก็ โอ้ยนี่ไงนี่ไง
อืม นี่ไง นี่ไง ตรงนี้มีอีกสองตัว
ไว้กำลังโดนกินทางนั้นเรามาช่วยหนูน้อยคนนี้กันดีกว่า
โอ้ ช่วยยังไงล่ะคะ
พาไปในฝูงไง
อืม
แล้วก็พาคนนี้ไปในฝูงด้วย
ถ้าพาไปในฝูงแล้วเขาจะไม่ถูกกินเหรอคะ อืม
ไม่ใช่เขาเขาจะต้องอยู่ในฝูงไงไม่งั้นหนูคนนี้เขาจะเป็นอันตรายเอาได้โอ้นี่ไง อันนี้คือปลาแบบปลาตัวใหญ่เลยนะอันใหญ่เลยอะ พยายามเรามาตามหาปลาเทวดากันเถอะมีเก้าตัวเลยนะ
อืม
แม่มีเก้าตัวมันน่าจะหายากนะปลาเทวดา
อืม
ถ้างั้นเรามาตามหาปลาเทวดากัน
โอเค อันนี้คือปลาเทวดาเหรอลูก
ใช่ปลาเทวดานั่นแหละปลาเทวดาหน้ากากเหรอ
มันชื่อปลาโนรี
ฉันคิดว่าปลาเทวดาถ้าอีก
อืม มันคล้ายๆกันลูก อ่ะ ปลาโนรีมีเก้าตัว
นะ
โอ้โห หายากมากเลยนะเนี่ย ตั้งเก้าตัวเนี่ย
โอ้ ยมีเก้าตัวถ้างั้นเราใช้กล้องซูมของเรากันดีกว่า
อืม หนึ่ง สอง
โอ้ยนี่ไง
สาม ตรงไหนอีก นี่ไงตรงนี้
โอ้
สี่ห้าหก
มีสองตัวเลย
อืม ตรงไหนอีกนะ นี่ไง อยู่ตรงนี้ไงแอบอยู่
แอบแอบอยู่
เจ็ดนะ
ตรงนี้ก็แอบ
โอ้โห นี่แปด โห หายากมากเลย
เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันไม่มีหนวด
อ้าว นี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่มันเป็นปลาตัวนี้
อ๋อ เป็นปลาหูช้าง เออ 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 แปด อีกสองตัวหายไปไหนเนี่ย หาไม่เจอนี่ไง อันนี้นับไปยัง
อันนี้เหรอน่าจะนับไปแล้ว
อันนี้ไง อันนี้แหละใช่ป่ะ
แอบอยู่แอบอยู่ <laughs> ใช่มันแอบอยู่เขาแอบอยู่
โอ้ค่ะ
คุณแม่นี่ถ้าคุณแม่ไม่รู้อะว่ามันคือตรงไหนนี่ดูจากตรงนี้กับตรงสีที่มันอ่อนๆแปดกันตรงนี้คือสีฟ้าใช่ไหมถ้าตรงหัวคือสีมิ้น
อืม
มันแตกต่างกัน
อ๋อ
คุณแม่เราลองไปหาดูในโฆษณากันดีไหมโอ๊ยปลาตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ปลามงครีบฟ้า
เฮ้ยปลาน้องขี้ฟ้าเราหายากมากเลย
อ่า โอเค
โอ้นี่ไงสองตัวนี้
หากัน อืม
โอ๊ยโอ๊ยอีกสองตัวอีกแล้ว
อืม อือหือ
มันอยู่ไหนอ่ะเออมันแอบอยู่ด้วย
แอบอยู่ตรงนี้เอง โอ้ แล้วตรงไหนอีกตรงไหนอีก
ว่ามีปลากำลังโดนกินไปช่วยเขาเร็ว
โอ้ย ช่วยไม่ทันแล้ว เพราะว่ากำลังจะเข้าปากเขาแล้ว อืม
เฮ้ยลองหากันทั่วแล้วนะ
โอเค จบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ